ต่อมาประเทศไทยก็เลยเปลี่ยนระบบอีก
อืม
รู้สึกว่าต้องมาเสียค่าซ่อมรถให้กับคนพวกนี้เนี่ยไม่คุ้มแล้ว
อืม
อืม
ก็เลยเปลี่ยนไปให้เป็นเงินแทน เรียกว่าค่าตอบแทนเหมาจ่าย
อ
คือการที่จะไปจ่ายเองเนี่ยมันมันมันเยอะละคนมันเยอะ
ื ม เออ
คือหมายว่าคือคืออารมณ์ว่าคือจัดหารถให้แล้วก็ต้องดูแล
ก็เลยเอาไปเลย อ่า maintenance เอง
maintenance อะไรต่างๆเนี่ยมันก็อุ้ยแพง
ใช่ เออ
ใช่
งั้นเอางี้เอาเป็นเงินไปเลยแล้วกัน
เหมา
เออ
เหมา
เออพวกแต่ละนายเนี่ยเอา
อ่า
อืม
เงินไปแล้วกัน
แล้วก็ ranking คุณก็จะได้
เออ
ไปจัดการแล้วกัน
เงินที่ไม่เท่ากัน
อืม
อ่านี่ก็เอาไปสี่หมื่นนี่ก็เอา
เออ
สามหนึ่งหนึ่งใช่
ไปสามหมื่นนี่ก็เอาไปสอง
อืม
แล้วก็ไปดูแล
หมื่น
แล้วแต่ยศ
อืม ซึ่งรถเนี่ยเราไม่ได้เข้าศูนย์ทุกเดือนไง
รวมอันนี้เผลอๆรวมค่าน้ำมันค่าน้ำมันอะไรให้ด้วย
โอ้ยมันต้องมีอยู่แล้ว
อยู่แล้วไงคือแทนที่จะให้รถประจำตำแหน่งนะครับก็เปลี่ยนมาเพิ่มเงินให้แทนครับ
<laughs>
ก็คือนอกจากได้เงินเดือนแล้วนะ
อืม
สวัสดิการต่างๆแล้วนะ
อืม
ก็เอาไปเลยครับเดือนละเท่านี้เท่านี้ครับอย่างที่บอกไปครับพลโทพลเอกรับไป
เออ
สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเดือน
ว้าว
อันนี้คือนอกเหนือจากเงินเดือนและสวัสดิการและอะไรต่างๆนะครับเงินประจำตำแหน่งอะไรต่างๆนะค่าเข้าประชุมเบี้ยประชุมอะไรอีกนะ เอาไปครับถ้าเป็นพลโทพลเอกเพิ่มไปอีก สี่หมื่นหนึ่งพัน
เออ
ตอนนี้มีอยู่สี่สิบหกคนถ้าเป็นพลตรีครับเพิ่มไปครับอ่ะคนละ สามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทสองร้อยยี่สิบสี่คนครับ
อืมฮึ
แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพันเอกพิเศษครับเอาไปอีก สองหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทครับ
ครับผม
มีอยู่สี่ร้อยสามสิบสี่คนครับรวมๆแล้วสองร้อยสี่สิบล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ
ต่อเดือนเหรอ
ต่อเดือน
โคตรแห่งอาชีพครับ เป็นนายพลคือมีเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งค่าชำนาญการค่าเบี้ยประชุมค่าบำเหน็จ
โอ้โห
ค่าบำนาญ
โอ้โห
ได้สวัสดิการรักษาพยาบาลให้ทั้งบ้าน
เออ
ได้บ้านฟรี
นี่
ได้ค่าน้ำค่าไฟฟรีสนามกอล์ฟก็มีให้ตีเล่นอยู่ในตำแหน่งก็มีเงินค่ารถให้เดือนละ สี่หมื่น บาทอีกครับ
โอ้โห
ส่วนไอ้พวกแนวหน้าที่ไปรบโดนหักตังค่าข้าวใช้ของบริจาคบ้างละ
ฮะ
ประเทศไทยครับคนรักชาติทั้งหลายครับนะฮะที่ส่งเสียงดังกันอยู่เต็มไปหมดตอนนี้ครับมาน้ำลายฟูมปากกับสิ่งนี้หน่อยได้ไหมครับ
เออพูดถึงหน่อยสิเราต้องอินสิ